สวัสดีครับพบกับ
รายการ
รายการ
ช่อง CHAOKHAM รายการสัพเพเหระ
ไม่ใช่ Let me cook
เลนนี่คุก
วันนี้เราจะมาทำ
ต้มเส้น
ต้มเส้น ทำยังไง ไม่บีบเลยอ่ะ
เปิดก่อนจ้ะ
ตั้งไฟ
300พอ ใส่น้ำมันอยู่ข้างล่าง
อันนี้เราจะให้ ซูเชฟเราเป็นคนพาก
ใส่น้ำมันลงไป
พูดดังขึ้นหน่อยไม่มีไหม
ใส่น้ำมันลงไป
ทำไมประชดประชันนะ
เอาแล้วก็เอารากผักชี
ทำไมใช้ชีวิตประชดประชันกันล่ะอันนี้ได้เปล่า
ใส่ลงไปค่ะ ได้
อันนี้ต้องใช้เปล่า
ใส่ทิ้งก็ได้
อันนี้เราตำคืออันนี้คือที่ตำคือสามเกลอ สามเกลอมีอะไรบ้างครับซูเชฟ
อยากอร่อยนะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยใส่ลงไป ตะหลิวมีไหม ไม่มีทำไมไม่มีตะหลิว
ตะหลิวไปไหนอะ
ไม่ได้ล้าง เอานะคนไปก่อนแล้วล้างให้ เอาหอมเห็ดแล้วก็เห็ดหอมลงไปผัด เห็ดหอมแห้งที่แช่น้ำไว้
อันนี้คือเห็ดหอมแห้งที่เราแช่น้ำไว้
ล้าง ตะหลิว
มาแล้ว
เอาใส่จะช่วยอะไร
ตะหลิวมาแล้ว
ค่ะ
ทุกคนเคยกินกันหรือเปล่าต้มเส้น
กระทะใหม่กระทะใหม่
บวกกระทะใหม่ พอใช้เตาไฟฟ้าแล้วมันหากระทะยากทุกคนมันต้องหามีคำว่าอะไรนะ
Induction
Induction ถูกต้องถูกต้อง
ผัดไปให้มันหอม
ตอนนี้ต้องเร็วนิดนึงนะเพราะว่าสามเกลอเราอ่ะมันจะ ไหม้แล้ว เพราะว่าเราลงสามเกลอไปก่อน
เอาน้ำใส่ก่อนค่ะเอาน้ำลง โขลกไปเลย
เทได้เลย
อย่าเพิ่งเท
ซูเชฟทำได้เลย
เอาหมูใส่ ไก่ วันนี้เนื้อสัตว์ของเราได้แก่ ปีกไก่แล้วก็ขาไก่แล้วก็มีเลือดไก่ด้วยค่ะแต่ว่าเราจะใส่นี่ก่อนปีกไก่ลงไปผัดก่อน ให้มันกลืนก่อน
โอ้สามเกลือจะไหม้แล้วสามเกลือจะไหม้
ไม่ไหม้ค่ะพี่เท เราจะใส่เลือดสุดท้ายนะทุกคนเดี๋ยวมันเละ ใส่ลงไปก่อนเราจะผัดทุกอย่างก่อนให้เข้ากัน
ทุกคนทำตามไปพร้อมกันได้เลยนะหมายถึงว่า ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างอะไรเงี้ย นี่กินกี่วัน นี่จะทำกินกี่วันอันนี้
สองมื้อไง เยอะเหรอไม่เยอะตัวเองกินเยอะอะ
ไม่ได้หมายถึงว่าเยอะก็แค่ถาม
กินกี่วัน
ประมาณ2 มื้อนะทุกคนผัดไปให้หนังไก่ตึงๆนะคะ ใส่น้ำได้นิดหน่อย เพราะถ้าใส่เยอะจะกลายเป็นต้ม
เมนูนี้จะใช้เวลานิดนึงนะ เพราะว่ามันต้องต้มไปเรื่อยๆ
ทำวันนี้กินอีกทีวันไหน ถามไหนขอคนหน่อย เอามา
มาให้ฉันทำเอามาเยอะฝั่งนี้ คนชาวบ้านเขาไม่เห็นอุ้ยขอโทษครับ ชาวบ้านเขาไม่เห็นนี่เคยออกทีวีหรือเปล่าครับ
ไม่เคยเลย
หันหน้าเข้ากล้องค่ะเสียงอย่างนี้อย่างนี้เวลาถ่ายหันนี้ แล้วก็มองกล้อง
บ้า คนให้หนังมันตึงสักนิดนึง ต่อไปใส่ อันนี้หัวไชเท้า
อันนี้ก็ได้กล้องนี้ เดี๋ยวกล้องมา
เดี๋ยวเลือดค่อยใส่ทีหลังนะ ใส่ลงไปก่อน
เดี๋ยวตอนท้ายเราจะขึ้น วัตถุดิบให้แล้วกัน ว่าแบบว่าต้องมีอะไรบ้าง โอเคไหม
ต่อไปใส่น้ำได้ น้ำล้างครกทุกคนก็คือครกที่ตำสามเกลือนั่นแหละ
อุ้ยระวังเด้อ
ใส่น้ำลงไปแล้วก็อย่าคนนะเดี๋ยวข้าว
ทุกคนรู้เปล่าตอนเริ่มทำเขาบอกว่าให้มาทำให้มาถ่าย พอทำไปได้ไม่ถึง10 นาที เขาก็ไล่ฉันออกจากครัวแล้วก็ให้มายืนข้างๆ
รอให้มันเดือดก่อน
เห็นไหมเขา
อันนี้เล่นไฟได้เลย
ไม่เถียงอะไรเลยแสดงว่าเรื่องจริง
จริงค่ะ
เอาอย่างนี้เราก็ใส่น้ำแต่แรกก็ได้สิหมายถึงว่าแต่ว่าเราผัดเอาสีไก่
มันจะไม่ใช่ผัดให้ไก่มันตึงแล้วก็ให้มันหอม
ใช่ปะ คือตอนแรกที่เราผัดโดยไม่ใส่น้ำอ่ะเพราะว่าเราอยากให้ไก่มันมีสี มันจะได้ดูน่ากินขึ้นแล้วเราก็ค่อยนี่ ค่อยเติมน้ำเข้าไป หรือใครรีบไม่ต้องการสีไก่ก็ ต้มลงมาได้เลยใช่ไหมล่ะ
ใช
ถูกไหม่
ต้มลงไปได้เลย อันนี้ก็รอทุกคนรอให้มันเดือดเราไปปรุง
ครัวก็มีอยู่แค่นี้ก็เดินซ้ายเดินขวาเดินไปไหนลูก
ไป เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไร อุ้ยคิดไม่ออก
สีเขียววันอะไรสีเขียว
พุธ
ใช่เหรอ
วันพุธสีเขียว
สวัสดีวันพุธ ไม่ใช่
ระหว่างนี้เราก็จะทำอะไรที่ทำได้อ๋อ
ทำอะไร
รอมันเดือดนะคะทุกคน
อันนี้ไม่มีสปอนนะไม่มีสปอนตรงไหนก็ไม่มีสปอนนะ ตรงไหนก็ไม่มีสปอน
แต่สปอนเข้าได้นะคะเราสามารถตั้งให้เห็นได้หมดเลย
เข้าได้เลยเดี๋ยวเราใส่ไว้ใส่ ซูเชฟนี่ก็เดินบังกล้องบังไปหมดไม่หลบไม่ อันนี้มันก็เราไม่ต้องทำอะไรแล้วสิ
รอมันเดือดแล้วก็ปรุงเมนูนี้แค่นี้เลยง่ายนิดเดียว
จริงเหรอ
ใช่แล้วก็รอลวกเส้นแล้วก็ใส่ลงไป เสร็จแล้ว
เมนูนี้ง่ายมากทุกคน ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ คอมเมนต์คุยกันหน่อยดี อยากคุยอะ ช่วงนี้ผมดูไอ้นี่ ดู What If ใครเคยดูมั่ง What If ของ Marvel ซีซั่น3
หนูเคยดู
หนูเคยดูซีซั่นไหน
ไม่รู้พี่เปิดให้ดู
<laughs> เขาดูมา2ซีซั่นแล้วแต่ว่าซีซั่น3ดูเอง ซีซั่น3ยังดูไม่จบนะเพราะว่ายังไม่มีเวลาดู แต่ว่าอ๋อเรื่องที่ดูจบก็คือเรื่อง Invisible ที่เป็นฮีโร่อีก แบบหนึ่ง สนุกมาก รอตามซีซั่น4แล้วก็มีหนังช่วงนี้เราดูหนังอะไรช่วงนี้เราดูหนังอะไรกันบ้าง น้องดูอะไรน้องดูไอ้นี่ไง ชื่อเรื่องอะไรนะ ที่เขากำลังฮิตเกาหลีอะ
ในวันที่ส้มไม่หวานอะไรสักอย่าง
ในวันที่
ไม่รู้
เรื่องที่พระเอกคลั่งรักอะทุกคน ที่พระเอกว่ายน้ำมาหานางเอกอะลงจากเรือ
พระเอกเป็นปลาวาฬ
พระเอกเป็นอะไรนะ
ไม่ว่ายน้ำ
นั่นแหละทุกคนอันนี้กำลังดูอยู่
โอ้ยรักกันในวันที่ส้มไม่หวานอ่ะ
หรอชื่อเรื่องคือรักกันในวันที่ส้มไม่หวานหรอ
ไม่ใช่ ประมาณนี้แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจริงๆคือ
เดี๋ยวขึ้นให้แต่ว่าอันนี้ดูน้องดูไปกี่ตอนแล้ว
น้ำตาแตก
น้องดูไปกี่ตอน
เจ็ด
7 ตอนยังไม่จบ
น้ำตาแตก
แต่ตอนนี้
พัก
จบแล้วนะ นี่น้ำตาแตกตั้งแต่ EP แรกเลยปะ
ไม่ใช่
เราไม่ได้ดูไง ถ้าหนังล่าสุดที่เราดูนี่คือเรื่องอะไร Predator ปะไม่ใช่
ใช่
อ๋อไม่ใช่ไมกี้ไง
ไมกี้อะไร
ไมกี้17อะ
ไมกี้17คืออะไร
ที่มนุษย์เอาไปดวงจันทร์เอาไปนอกโลกแล้วก็โคลนนิ่งอะไมกี้อะ
อ๋อไม่มนุษ
ไม่ spoil นะเราไม่ spoil แต่ว่า
ย์ใช้แล้วทิ้ง
มนุษย์ใช้แล้วทิ้งไมกี้
ซีหลอก พบมี monster ในท้อง
มีเรื่องอะไรอีกที่เราดูล่าสุด ไม่ได้ดูแล้ว ไมกี้
แม่บ้านไง
ยังดูไม่จบเลย
จบแล้วไม่ใช่
High Potential อ่ะ
อ๋อใช่เรายังไม่จบ
ยังไม่จบ สนุกนะสนุกชอบชอบ นางเอกแบบ Genius ก็ไม่ได้ดูแล้วแล้วก็เหลือดูการ์ตูน แล้วก็ดู YouTube เดี๋ยวเราวันนี้จะหาหนังดูใครมีหนังแนวไหนสนุกสนุก เมนไว้ได้เลยขอเป็นแบบเน้นเน้นที่เป็นเกี่ยวกับหมออันนี้ ขอเน้นเป็นเกี่ยวกับหมอนะ
ค่ะ เห็นด้วย
อืม ไอ้นี่ไงอันนั้นน่ะสนุกมากที่เขาน่าจะดูกันไปหมดแล้วไอ้ อะไรนะ Emergency อ่ะ ไม่ใช่ เรื่องที่สนุกสนุกเลย
เรื่องที่เป็นหมอนะ
เรื่องที่เป็นหมอหมอหมอ
อ้าวอ๋อมันสักพักแล้วเรื่องนั้นอะ
เรื่องอะไรนะ หมอ
ไม่รู้จักชื่อ
เขาเรียกเป็นหน่วยเลยไม่ใช่เหรอ เขาเรียกอะไรอ่ะ
ที่นักดับเพลิงอ่ะทุกคน
ไม่ใช่นักดับเพลิง
เอาคนละเรื่องเหรอ ไม่ใช่เรื่องเดียวกันเหรอ
อันนั้นดับเพลิงอันนั้นมันสักพักแล้วไอ้เรื่องที่เป็นหมอ หมอฉุกเฉินอะหมอฉุกเฉินอะ หมอฉุกเฉินอะ
ไม่รู้ชื่อ
หมอฉุกเฉินเขาเรียกหน่วยอะไรอะ หมอฉุกเฉินอะ
Emergency
เขาเรียกหน่วย emergency อะ
<laughs> Emergency
เขาเรียก emergency เหรอ
ใช่
ฉุกเฉินนะแผนกฉุกเฉินเขาเรียกอะไร
ER
ER ย่อมาจากอะไร
ไม่รู้ Emergency มั้ง
ก็คงเป็น เดี๋ยวขึ้นให้เรารู้เราจำได้เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เลยบังไว้
เราคือจำไม่ได้ค่ะทุกคน เราถึงจะขึ้นให้เพราะเราจำไม่ได้ ถ้าเราจำได้เราจะบอก
จำชื่อเรื่องไม่ได้อ่ะก็เดี๋ยว
ช้อนฟองออกนะคะพอมันเดือดแล้ว
ที่มันเป็นไข่ไข่ขาวๆอะช้อนออกได้เลย
นี่ที่เป็นอย่างนี้
โอ้ยเขามีกล้อง
อ๋อโอเค
อะไรไม่รู้แล้วอ่ะ ทุกคนชอบดูหนังแนวไหนกันเราชอบดู หลายแนวมากชอบแบบ เยอะมาก แต่ว่าที่ไม่ชอบแน่ๆก็คือหนังผีไม่ชอบ ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบ jump scare
ไม่ชอบแบบตุ้งแช่อะแบบ อย่างเงี้ย ที่เหลือคือ ได้หมดไม่ว่าจะเป็น สืบสวนสอบสวนหมอผ่าตัด ต่อสู้แฟนตาซี หนังรัก ได้หมดเลยหนังป
Romantic comedy
รัชญาหนัง ได้หมดเลยหรือแบบหนัง slow burn ก็ดูได้ ดูได้หมดเลย แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะชอบไหมอีกเรื่องนะ เวลาแบบว่าจะดูจะเลือกหนังที่ชอบ แบบหนังที่จะดูอะไรเงี้ยก็จะดูจากโปสเตอร์ใช่ไหมพอเราเข้าไปดูโปสเตอร์แล้วแบบ ถ้าแบบช่วงแรกๆแล้วมันไม่ค่อยโดนอ่ะก็จะไม่ค่อยดู
เริ่มเดือดแล้วนะคะเราจะมาปรุงกันค่ะ อันนี้ รสดี
รสดีที่เป็นก้อน
รสดีหมูผสมไก่
เพราะว่าหมักไว้
ใส่ลงไป
ที่บ้านเราไม่ทำแบบนี้นะแต่ว่าน้องเขาใส่แบบว่ารสดีหมูผสมไก่ หรือบ้านใครทำบ้าง
เพราะว่าไก่มันนัวกว่า
อ้าวไก่มันนัวกว่าก็ใส่แต่ไก่สิไม่ใส่หมูทำไม
ไม่แต่ว่าหมูมันหอม แล้วก็น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ
ยืนไกลๆจะได้ตัวเล็ก
แล้วก็ชูรสนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะทุกคนเดี๋ยวกินแล้วจะหิวน้ำ ใส่ไม่เยอะก็นัวเหมือนกัน ใส่ประมาณ1ช้อนชา แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยประมาณ1ช้อนชาเหมือนกัน
ๆโดนยึดช่องไปแล้ว
ประมาณเท่านี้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  เดี๋ยวเค็ม แล้วก็ ที่เราจะใส่อีกก็คือ ซีอิ๊ว เบิกตัวเครื่องปรุง ไม่มีใครสปอนเซอร์เลยสปอนเข้าได้ค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็น
โอเค
ไม่เห็นไกลไกลไม่รู้หรอก
ซีอิ๊วขาว
ใส่ซีอิ๊วขาว
ประมาณ5ช้อน
อ่ะตอนนี้เห็นแล้ว
ช้อนโต๊ะ
ชอบเค็มใส่เค็ม
2
ชอบเค็มใส่มาก ชอบมากใส่เค็ม
3 4 5
ห้าเลยนะไม่เค็มเหรอ
ไม่เค็มปกติใส่เยอะกว่านี้ แล้วก็ใส่ซอสหอยนะทุกคนประมาณเท่ากันอัตราส่วน1ต่อ1 5ช้อน 1 2ปกติทำอาหารก็ไม่ตวง
นี่ก็ตรงให้เขาซะหน่อย
3 ต้ม4ต้มเส้นเป็นของภาคอะไรทุกคนอุบลไหม5ช้อนอ่ะ
ต้มเส้นมันมีของภาคด้วยเหรอ
ใช่ต้มเส้นมันเป็นอาหารของภาคนะ เป็นของอุบลปะไม่แน่ใจ อุ้ยหนูถนัดซ้ายอะทุกคนแบบนึงขอปิด
หนูต้องหันหากล้องบ้างจะคุยจะชวนเขาคุยอ่ะ
คุยได้แหละไม่เป็นไร แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วดำ เราจะปรุงแค่นี้ก่อนนะทุกคน ซีอิ๊วดำ1ช้อน5ช้อนไม่ได้นะทุกคน
มันจะดำนะ
เดี๋ยวดำเกิน1ช้อนนะคะไม่ต้องช้อนพูนะช้อนนิดนึง ให้มันพอมีสีอะทุกคน
ต้มเส้นเขามีของใครด้วย
นี่ ใช่เขาเป็นของอุบลหรือเปล่าเป็นของจังหวัด
หรอ
อ่ะไม่เชื่อ
เดี๋ยวเราขึ้นให้
นี่นะทุกคนแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวค่อยใส่เลือดไอ้ที่มันเป็นฟองก็ช้อนออก
มันไม่ใช่เครื่องปรุงเหรอ
มันก็มีเครื่องปรุงด้วยแต่ว่ามันก็เป็นส่วนเกินไงก็ช้อนออกได้ไม่เป็นไร แล้วก็ต้มไป ต้มเส้นเขากินกับ วุ้นเส้นนะทุกคน
เหรอ
ใช่
แต่ต้มเส้นเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวปะ
ไม่เหมือนมันไม่มีเครื่องก๋วยเตี๋ยว
เครื่องก๋วยเตี๋ยวคืออะไร
ก็เครื่องก๋วยเตี๋ยวไงเครื่องที่เขาใส่ก๋วยเตี๋ยวกลวย
เอาแล้วเครื่อง ก๋วยเตี๋ยวคืออะไร
ก็เครื่องที่มันใส่ก๋วยเตี๋ยวมันคือเครื่องอะไรนะ
เครื่องอะไรเครื่องก๋วยเตี๋ยวคือเครื่องอะไร
แบบ เม็ดสีแดงๆอ่ะ ก๋วยล้างก๋วยเจ๊กอะไรก็เก๊ก
แล้วต้องมีเหรอก๋วยเตี๋ยวอ่ะเราไม่ใช่ว่า
ใช่ปกติก๋วยเตี๋ยวเขาใส่
เราต้มเป็นซุปหรืออะไรก็ได้แล้วก็ใส่เส้นมันก็คือเหมือนก๋วยเตี๋ยว
ไม่มันก็ต้องใส่ให้หอมไง
หรอ แต่นี้ก็เหมือนอยู่นะ ก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวอยู่นะว่าไหมต้มเส้น
ต้มเส้นไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน ต้มเส้นเป็นของอุบลมั้งคิดว่า
เดี๋ยวขึ้นให้ นี่ก็ต้มยาว
ใช่ตุ๋นเอาไว้ไฟอ่อน
ๆเอาใครเคยกินต้มเส้นบ้าง เป็นของที่ไหนหรือว่า ชอบกินเส้นอะไรกัน
ๆต้มเส้นเขากินแต่กับเส้น วุ้นเส้น
อ้าวหนูยังไม่อยากกินวุ้นเส้นเลย
หนูกินวุ้นเส้น
แล้วบี้กินเส้นอะไร
ก็หนูถามว่าพี่อยากกินเส้นอะไรก็กินเส้นอะไรก็ได้แต่ว่าหมายถึงว่า original อ่ะเขากินกับวุ้นเส้น
อ๋อ อ้าวนี่ไงแล้วทุกคนกินเส้นอะไรกัน คนที่เคยกินหรือว่าคนที่ไม่เคยกินชอบเส้นอะไรเป็นพิเศษ ลองเอาไปทำดูแล้วก็
อ๋อลืมน้ำตาลปี๊บทุกคนใส่น้ำตาลปี๊บด้วย
เมนไว้ข้างล่าง ลองทำแบบเส้นหมี่ก็ได้นะจริงๆเส้นหมี่น่าจะโอเคนะ แบบหมี่เหลืองอะ
เส้นอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบ
ใช่ใช่
ทุกคนลืมใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บมะพร้าวไปด้วย ให้มันหอมๆนวลๆน้ำตาลโตนดโอเค
ตะโนด ตัวเองซื้อตะโนดมาบอกมาเขามะพร้าว
1 ช้อน
โอ้โห
มันไม่หวานเลยทุกคนมันนวลมากอะประมาณ1 ช้อนพูน แค่นี้
เท่านี้นี่
นี่
แล้วถ้าเทียบเป็นน้ำตาลธรรมดา
อันนี้มันนวล
มันเทียบกันไม่ได้ปะ
มันไม่
เพราะว่าความหวานมันไม่เท่ากัน
หวาน
อันนี้เราจะใส่เลือดเมื่อไหร่
เออเมื่อตุ๋นอันนี้ไปสักพักแล้วค่อยใส่เลือด ไม่งั้นมันจะเละ น้ำตาลเราหายไปแล้วทุกคน
ตอบแบบคลุมเครือ ต้มไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดไป ตรงที่ใส่เลือดเพราะว่าอันนี้ก็ไม่ทำอะไรไหมก็แค่ก็เหลือแค่ตัก
อืม
คนไปเรื่อยๆตักไข่ไม่ปรุงอะเนาะ
อืม
อาจจะปรุงเพราะว่าเราอาจจะต้องชิมก่อนนะทุกคน แล้วถ้าใครที่ทำกับข้าวไม่เป็นนะเขาจะวัดเขาจะเอารสอะไรเป็นเบสอะ
คนเรามันก็ต้องมีรสที่ชอบในการกินนะทุกคนแบบบางคนชอบรสหวานบางคนชอบเค็มเนี่ยก็ใส่ไปเลย
แต่อย่าใส่เยอะเกินไปนะ
ใส่เบสให้มันอ่อนก่อน
ค่อยๆ ค่อยๆปรุง
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ค่อยๆปรุง
ค่อยๆปรุง
ปรุงแล้วก็ชิมชอบไม่ชอบก็ชิม
อืม
ตามนั้นเจอกันใส่เลือด เจอกันใส่เลือดคือ นะ
เราต้มมาสักพักหนึ่งแล้วเราจะใส่เลือดกันค่ะทุกคน ใช้มือได้เลยนะล้างแล้ว แต่ถ้ายังใครยังไม่ล้างมือก็ใช้ส้อมใช้ช้อนนะ แต่หนูล้างแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย เราใช้เลือดไก่นะคะเพราะว่าเลือดไก่มันจะแข็ง แต่ถ้าเลือดหมูมันจะนิ่ม ทุกคนชอบกินเลือดอะไร แต่ว่ายุงชอบกินเลือดคน ใส่ไปเลยชุบเรียบร้อย นี่ค่ะ
สวัสดีสวัสดีทำไม
อ๋อ
อันนี้คือที่เราทำนี่ให้ดูหน้าตาก่อน
ไม่เห็นหรอกของเห็นกว่า
นี่
เหมือนกันทุกคน
เหมือนกัน เป็นต้มเส้นน้ำ feel เหมือนไอ้นี่เลยบอกอะไรนะเราบอกก๋วยเตี๋ยว
แซ่บอีหลี ทุกคนเยอะมาก กินแบบหนำใจ กินกับ
อันนี้คือเครื่องเคียงเครื่องเคียงมีอะไรบ้าง
ว่าอร่อย มีพริกน้ำมันมีพริกจี่แล้วก็มี อะไรอะกะปิค่ะ หนูชอบกินพริกจี่กับกะปิ เป็นยังไงบ้าง เลิศไหม มีผักด้วยนะทุกคนเราใส่รวมเข้าไปในนี้แล้ว
อืม
อร่อยไหม
อร่อย เหมือนกินน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอะแล้วก็แบบว่าเหมือนน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเหลือๆอะ แบบที่ข้นแล้วเราก็เอาเออ อะไรเอาเครื่องไปใส่ดีกว่าอะไรเงี้ย เอาไปใส่เล่นๆไว้กินหม้อสุดท้ายอะไรเงี้ยอร่อยนะ
อืม จิ้มกับพริกกะปิเข้ากันมาก
ที่ต่างจังหวัดเขาขายกันยังไงอ่ะ เขาไม่ขายกับก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาไปขายกันยังไง เขาไม่ขายเหรอ
ก็เห็นเป็นร้านต้มเส้น
เป็นร้านต้มเส้นเหรอ
ก็คือทำแบบนี้ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวคือก๋วยเตี๋ยวต้มเส้นคือต้มเส้น
แล้วเขาขายอย่างเดียวเหรอ หมายถึงแบบร้านต้มเส้นอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็มีอยู่เส้นเดียวเนี่ยเหรอ หรือว่าเขาก็มีหลายเส้น
ปกติเขากินเส้น วุ้นเส้นกันแต่ว่าไม่รู้ว่าคนถ้าขายที่ร้านนะเขามีเส้นอื่นให้เลือกไหม เพราะเขาจะต้มเส้นรวมลงไปกับน้ำซุปเลย
จริงเหรอ อืม น่าสนใจ ใครเคยกินเม้นต์เลยนะ แต่แบบเรามันไม่ได้ต่างจากก๋วยเตี๋ยวอะ มันแค่แบบเหมือนเครื่องไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย หมายถึงแบบเราเสร็จแล้วอะ แต่ว่า รสค่อนข้างต่างกันนิดนึงนะเพราะว่าเหมือนต้มเส้นจะไม่เข้มข้นเท่าปะ
มันไม่หอมสมุนไพรมันไม่ได้ใส่
ใช่ใช่ใช่มันไม่ได้โดดแบบหอมฟุ้งอะไรขนาดนั้น
เครื่องปรุงที่ทุกคนเห็นก็คือใส่เท่านั้นเลยนะไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มนะคะ ตามสูตรนั้นได้เลย
แต่ว่ารสนี้ไม่เค็มไม่เค็มมากไม่เค็มโดดไม่หวาน รสแบบ light ๆเลยทุกคนถ้าใครแบบว่าชอบหวานชอบเค็มก็ใส่เพิ่ม แต่เบสเราคือกินเค็มนะอันนี้ไม่เค็ม อันนี้ กินอะไร กินนัว
กินเผ็ด
ไม่กินเผ็ดอันนี้แยกกัน อร่อยอร่อยทุกคน เราชอบกินฟักเลย ไชเท้าไม่ใช่ฟัก อืม อันนี้ไชเท้าต้องต้มอีกนะ เพราะว่ายัง
ไม่ค่อยเปื่อย
ยังไม่ค่อยเปื่อยยัง แข็งนิดนึงเราชอบกินแบบนิ่มนิ่มเหมือนจับฉ่าย เอาเป็นว่าไปกินข้าวก่อนครับใครทำตามแล้ว เมนลงข้างล่างได้เลยตามโซเชียลมีเดียอยากจะอวดว่าทำเมนูนี้แล้วก็ คอมเมนต์ได้เลย
ฝากกดไลค์
กดแชร์กดแชร์ยังไงลงทำแชร์ยังไง ทำแชร์ กด subscribe
กด subscribe
ที่ช่อง
ให้กับช่อง CHAOKHAM บ๊ายบาย